สวัสดีจ้า วันนี้มาตำแตงปูม้าหมูยอ เราก็มีปูม้ากับหมูยอ แล้วก็ผักชีลาบ อันนี้ส่วนผสมเนาะ ก็มีแตงมะเขือเทศมะนาวจ้า เรามาลงมือตำกันเลยจ้า อันนี้พริกกระเทียมตำไว้แล้วเนาะ ตำพริกกระเทียมไว้แล้ว ใส่มะเขือเทศลงไป ตามชอบ บีบมะนาวลงไป ใส่น้ำปลาร้านัวๆ หนึ่งช้อน น้ำปลานิดหน่อย ชูรสนิดนึง น้ำตาลทราย ตาลสองช้อนเนาะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันจ้า กลิ่นปลาร้านัวมากจ้า ใส่แตงลงไป โอ้น้ำลายแตกเด้พี่น้องเอ๋ย กินทะลุจอเลยจ้ะ ใส่หมูยอลงไป โอ้สีสันน้ำลายแตก ใส่ปูม้าลงไปจ้ะ ปูม้าสามตัว ปูม้าตำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเละ คนส่วนผสมให้เข้ากัน โอ้ย โคกมันน้อยไปบ่นี่ โอ้ย น้ำลายแตก หกไปแล้วหนึ่งจ้ะ อืม ตำปูม้ายั่วๆจ้า โอ้ น้ำลายไหล มาเตรียมจานกันเลยจ้า เตรียมจานสวยๆนะจ๊ะ จานสวยๆเลย ตำแตง ตำแตง ปูม้า อึบ ตักเสิร์ฟกันเลยจ้า โอ้ น้ำลายไหลดิ ปูม้ายั่วๆเลยจ้า ปูม้ายั่วๆเลยจ้า โอ้ย หอมน้ำปลาร้า น้ำลายแตกเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลืมใส่ผัก อันนี้เราก็โรยหน้าด้วยผัก แล้วก็คลุกๆกันไปเนาะ แซ่บคือเก่าตำแบบบ้านๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำแตงปูม้า น้ำปลาร้านัวๆหมูยอ มาจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ โอ้ สีสันน่ากินมาก น้ำลายแตกแล้วจ้า ขอชิมหน่อยสิจ้า อืม แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อจ้าเด้อ มาเลยจ้า แซ่บๆนำกันจ้า